ไปออกก่อน
ไปบอกมันบอกแล้วไม่กี่โมง
ให้ผู้สิโผล่ออกก่อน
ว่ามันคือจังหนักกว่าปกติ
มีของบ่
บ่ขนออกแล้ว
ที่
ผมคนออกมัน
อ๋อ
ของ เป็นกางเกงของซัวกับของขนาด
จะเก็บใส่หยังวะนี่
ฮะ
จะเก็บใส่หยัง
ใส่ใส่ในล้างไว้เดี๋ยวผมไปเก็บเขา ของซัวกับของหัวหน้า แม่
ก็เอามาคืนใส่ตัว เอามาใส่ไปพร้อมกัน
ถามมาสื่อนะครับเพิ่นสิเอาเสื้อผ้าเพิ่นเพิ่นโละตู้หมดเลยเพิ่นบ่เอาไปปานไม้นำเพิ่นสิเลือกเอาไปแค่ สิบยี่สิบตัวเพิ่นว่าที่เหลือเพิ่นสิขายหมดมือติดวงใจกันร้อยมั่งแต่หกโมงแรงเขาสิขายอยู่หน้าเวที
อืม
เสื้อผ้าแอนอรดีบางโตฮอดบ่ทันใส่เกลือแบบนี้ พอเพิ่นซื้อมาแล้วเพิ่นนี่เพิ่นเที่ยวของเที่ยว พวก
ฝ้าวมาเลยบัดมาตะเวนผู้ใดก็ได้
มาตะเวนนะครับวันที่วันที่แปดขายอยู่หนาเวทีจังบ่ต้องแพ็คทรงจังบ่ต้องมาไล่สดขายเนี่ย ใครอยากได้มาเอาเลยผมบ่อยากให้พลาดเพราะว่าเสื้อผ้าเรานี่บางตัวเนี่ยสามสี่พันชุดอบเชย แบรนด์อบเชยครับ แบรนด์อบเชยที่เราใส่เป็นประจำเนี่ยที่เป็นลายดอกลายอย่างนี้บ่ต่ำกว่าชุดละหมื่นเราก็สิเอาไปโล ใส่เทือสองเทือ
แล้วอันแม่นี่บีสิบ่เงินหมดสิน้องบัดนี้
สิว่าเหมือนบ่เงิน
ใส่บ่ได้ซื้อไปไว้เลย
เมื่อก็สิเอาหัวหน้า
อ่าน่ะเห็นบ่เห็นบ่
เสื้อผ้าใส่รถ ซ่อม
ซื้อซื้อบ่ได้ใส่ใส่บ่ได้ก็ดิซื้อไปไว้มีบีว่า ซื้อไว้เบิ่งไว้ทีละลึกเด้อพี่น้อง
ป้าที่ไงเป็นสาวเถอะ
ไอไอ
เป็นสาวเถอะ ฮะ ตาสมดู ตาหวาน อย่าได้ ใส่ เป็นสาวแล้ว จะอย่าอย่ากัดนิ้วหรอกยิ้มสวยๆหนูไม่ต้องอาย อายพ่อทำไม หืม อายพ่อทำไม หลับเพชรหลับเหรอ
อยาก
เพชรเพชรหลับ ไปยกของเดี๋ยวพ่อยกของนะ
นี่ ผู้นึงใส่
ครับ
ตาน้อยนี่ผู้โสด
คนโสดติ
ผู้นี้สิใส่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้
แม่ได้อย่างมาเนี่ย
ไม่ต้องไม่สูงได้
โอ้นี่บอกเพิ่นย่านตาน้อยคือย่านนี่ย่านผู้นี้ติ
นี่แหละ
อืม ของฝาก
ใครนี่
ไม่เจอ
ใคร ใครใครตาน้อยตาน้อยอยู่ไหน โอ้ตาน้อยอยู่นี่
พี่แกน
ยายแตนโทรศัพท์ แม่โทรมาเหรอ เอาอัน ตะเก้าอี้หมวดกับที่พี่ไปเหรอแม่อันนี้อื่นบ่เด็ก
มา
เอา กลัวไหม
เอามา
กลัวไหม
ครับ นี่อะไรคะเนี่ย อาจับหน่อย
พอมันก็อยู่นี่ล่ะ
ที่ อาจับหน่อย
วาง วางไว้ไว้แล้วก็โทษ
อืมบอกว่าท่านสรุปบอก
มา
ตึงตึงตึง
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไปยกของก่อนนะ ไปดูแม่ไหม แม่มา เนี่ย เนี่ยอันนี้นะ แม่มาไหม เรียกเรียกเลย แม่ แม่จ๋า อะไร ยายโอ้ยายเพิ่นว่ายาย
พอย้าย
มันจังหอดว่าเขาใหญ่บ้าน เดี๋ยวพ่อยกก่อนนะ พ่อยกก่อนนะ หนูหนูอยู่นี่นะลูกนะ อยู่นี่นะ
ย้ายของ ค่ะย้ายของ